เลือกกรอบแว่นยังไงให้เหมาะกับเลนส์โปรเกรสซีฟเพื่อการใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะปูเป้หมอแว่นตาศาลายานะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกกรอบแว่นให้ใส่กับเลนส์โปรเกรสซีฟได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดเลยค่ะ หนึ่ง เลือกกรอบแว่นที่มีแป้นจมูก เพื่อช่วยปรับกระชับกับสันจมูก ไม่ให้แว่นลื่นหรือไหลลงมา การมองภาพจะได้ไม่มึนงง สอง กรอบแว่นต้องไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เราได้ภาพที่วูบวาบมากจนเกินไปจนน่ารำคาญ หรือบางรายอาจมึนงงจนปวดหัวได้ค่ะ กรอบแว่นที่เล็กจนเกินไปจะทำให้มุมมองภาพนั้นแคบ หรืออาจจะต้องตัดบางส่วนออกไป เพราะกรอบแว่นที่มีขนาดเล็ก สาม กรอบแว่นจะต้องมีน้ำหนักเบานะคะ เพราะเลนส์โปรเกรสซีฟเราจะต้องสวมใส่อยู่ตลอดทั้งวัน สี่ กรอบแว่นต้องไม่โค้งจนเกินไป ควรมีลักษณะที่หน้าตรง หรือความโค้งไม่เกินกำหนดมาตรฐาน เพื่อให้ได้มุมมองภาพที่กว้างและสบายตายิ่งขึ้น ห้า ควรเลือกกรอบแว่นที่ปรับแต่งทรงง่าย และเนื้อวัสดุแข็งแรง เนื่องจากโปรเกรสซีฟเลนส์จะต้องปรับแต่งทรงในเรื่องของมุมเท ความโค้ง และจมูก ให้เหมาะกับบุคคลที่สวมใส่ เพื่อการมองผ่านเลนส์โปรเกรสซีฟที่ดีอย่าลืมนะคะ การใส่โปรเกรสซีฟเลนส์จะต้องเลือกกรอบแว่นให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเลนส์โปรเกรสซีฟด้วยค่ะ